น้องมื้อนี้น้องอุ้ยกสิพามาก้อยไข่มดแดงจ้านี่กะไข่มดแดงจ้าที่ไปแง่มือเช้านี่จ้านี่ นี่ ก้อยโอ้อาหารชั้นสูงอีหลีนี่จ้านี่กินของสูงจ้ามื้อนี้เดี๋ยวน้องอุ้ยสิพา ไอไปเตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุงเฮาเนาะจ้าที่สิมาก้อยไข่มดแดงกินกันมื้อนี้จ้า จ้าก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาหั่นหอมก่อนจ้านี่ หอมที่เตรียมไว้เนาะจ้าก็มาหั่นก่อนเลยจ้าไอ้ น้อยไงก็ตามถนัดของเฮาจ้า
หอมหัวแดงจ้ะ
จ้ะนี่ก็คือ ไข่มดแดงเนาะจ้า ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่บ่ต้องใส่หลายก็ได้จ้าถ้าผู้มักอะใส่ไปเลยจ้าหลายๆก็ได้ พริกจ้า ชูรสจ้า นี่ น้ำปลา ใส่หลายมันสิเค็มจ้ะเพราะว่า ขาดบ่ได้ก็คือต้องมีเกลือนิดนึงจ้ะ คนจ้ะที่นี่ โอ้พี่น้องเป็นไงจ้าน้ำลายไหลบอ พูดนะ ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วจ้า จ้าพี่น้องก้อยไข่มดแดงแล้วก็สิมาทรายเข่าได้บัดนี่จ้านี่ ทรายเข่าฮ้อนๆจ้าพี่น้อง ไปกินกับก้อยไข่มดแดงจ้ามีข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหม้เลยจ้านี่ โอ้ยกินอายหอมเข่าไหม บ่ถือบ่เนี่ยเหือ หอมหอมจ้าเข่าหนึ่งไม่ไหม้เนี่ยหอมเนี่ย เดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาไปกินข้าวเหนียวหนึ่งหอนๆไม่ไหม้จังสี่กับ ก้อยไข่มดแดงเนาะจ้า ชึบ จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่เข่าเดี๋ยวเก็บน้ำใส่ก่อน ไว้นี่จ้าไว้นี่บัดนี้ นี่ไปตักก้อยไข่มดแดงก่อนเด้อจ้า อู้ แซ่บคักนี่จ้าบัดนี้ รู้จ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้อง กินคำใหญ่ๆเนาะจ้านี่ คุยคำใหญ่ๆจ้ากับไข่มดแดง อืมคุณนะ สีเลยจ้าเนี่ย อืมหืม มาจ้ามา มันขอแล้วทำกันจ้าพี่น้อง แซ่บคักจ้า กับข้าวถ้วยเดียวอีหลีจ้าเนี่ย ถ้วยเดียวว่าต้องอหย่างหลายเรื่องหลายเล้าเลยจ้า กินง่ายๆจ้า